ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง chatmong ครับ เห็นหรือเปล่า เปิดคลิปแบบใหม่ครับ วันนี้จะมา vlog แล้วกันหนึ่งช่วงเวลา เที่ยงคืน สี่สิบเจ็ด ผมเพิ่งได้ Mechanical Keyboard มานะครับ ชื่อแบรนด์ Royal Kludge หรือเปล่า อ่านไม่ออก อาร์ หนึ่ง เอ้ย ชื่อรุ่น rk61 นะครับ ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับนี่ เป็น Mechanical Keyboard เขาเรียกว่าอะไร Custom Keyboard ตัวแรกของผม ซึ่งวันนี้จัดเต็มเลย ผมจะมา lube สวิตช์ทั้งหมดนะครับ สวิตช์ที่ผมใช้จะเป็นอ่า นี่ ยังไม่ได้แกะเลย สั่งมาสดๆนะครับ Milky Yellow นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูแล้วก็เปลี่ยนเป็น stab อันนี้นะครับ stab หรือ stabilizer เป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อแล้วกัน ผมจำไม่ได้เหมือนกัน เราจะโมใหม่ เราจะ mod ใหม่ทั้งคีย์บอร์ดเลย ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณพันกว่าๆนะพันสองพันเลยครับ แล้วก็เดิมทีสวิตช์ของตัวนี้จะเป็น red switch นะครับ คือตัวนี้ ใช่ ผมลองเปลี่ยนสวิตช์มาดูแล้วครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันว่าสวิตช์เก่าเป็นไง อันนี้คือสวิตช์เก่านะ อันนี้เสียง spacebar นะครับ แต่อันนี้คืออันที่เราจะเปลี่ยนทั้งหมดนะ ผมลอง lube ประมาณเจ็ดปุ่มแล้วมั้ง ฟังนะครับ อันนี้เป็น Milky Yellow lube แล้วก็บวกฟิล์มด้วยนะ อันนี้สวิตช์เดิม อันนี้ Milky Yellow lube บวกฟิล์ม อันนี้สวิตช์เดิมนะ โดยตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าผมจะเปลี่ยน keycap หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ตัวเปิดไฟอยู่ด้านหลังนะ คือเอาจริงตัวเก่ามันสวยมาก ที่จริงไฟมันไม่กระพริบนะครับ แต่ในกล้องมันจะกระพริบนะ ที่จริงไฟอ่ะมันสวยมากเว้ย แต่คิดอยู่ว่าจะเอาสวิตช์อ่าเจ้า keycap เดิมที่เป็นไฟลอดระหว่างตัวภาษาอังกฤษ หรือจะเปลี่ยนเป็น keycap ใหม่ก็คือตัวนี้นะครับ แต่ผมจะเปิดให้ดูนะ ก็คือตัวนี้ที่ผมสั่งมา โอ้โหพลิกหมดแล้ว นี่ประมาณนี้เลย มีแค่ภาษาอังกฤษนะครับ ประมาณนี้ เละตุ้มเป๊ะขออภัยด้วย spacebar นี่คือ spacebar แล้วก็มีปุ่มแบบพิเศษด้านหลังด้วยนะ ขอยังไม่เอาออกมาแล้วกันนะครับ มันมันเยอะช่วงนี้ แล้วก็เราจะใส่โฟมระหว่าง พี ซี บี กับเพจด้วย วันนี้ผมจะลื้อมาทั้งตัวนี้เลย ลื้อมาหมดเลย อ่ะ มาดูกัน เริ่มแรกเราจะลื้อก่อนนะครับ lube เดี๋ยวค่อยไว้ที่หลัง lube ค่อย lube เราลื้อก่อน โดยสวิตช์ที่ผมใช้นะครับ จะเป็น Milky Yellow ตกตัวละ แปด บาทต่อ หนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตน้ำยา lube สำหรับ lube สวิตช์ lube สปริง แล้วก็ lube stab โดยราคารวมเครื่องมือข้างหลังนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ พันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนต่อมานะครับจะเป็นโฟมรองระหว่างเพลทกับ พี ซี บี นะครับ จะช่วยทำให้เสียงมันแน่นขึ้นมากเลย โดยตัว rk61 ของผมนะครับ มันไม่มีโฟมระหว่าง พี ซี บี กับเพจเลยต้องซื้อมาเพื่อเพิ่มความแน่นในการกดสวิตช์เรียบร้อย เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะ มันมีความโป่งข้างในเว้ย มันโป่งๆอ่ะ มันแบบกล้องข้างใน เราต้องเอาโฟมอัดให้มันแน่น แล้วก็อันนี้คือสวิตช์ที่เรา lube อะนะ อันนี้ไม่ lube อันนี้ lube lube แทบไม่ได้ยิน ต้องรื้อ แกะสวิตช์ออกมารูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้ามองเข้าไปข้างในจะเห็นว่ามันไม่มีโฟมนะครับ ดูตรงที่นิ้วโป้งผมชี้นะ เห็นป่ะครับ ข้างในมันไม่มีโฟม เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียง plate ของ rk61 กัน โดยการแกะบอร์ดตัวนี้จะต้องรื้อน็อตทั้งหมดสี่ที่นะครับ ตัวเคสของ rk61 จะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมลองเคาะเสียงให้ฟัง
เอาละเฟิร์นถ้าหากเราจะออกแบบแฟชั่นให้กับเขา เราก็ต้องทำอะไรที่มันไม่เหมือนใครเอาแบบ
หลังจากแกะตัวด้านหลังออกมาแล้วนะครับ เราต้องถอดสายแพรออกนะครับ โดยถ้าทำสายนี้ขาดเราจะไม่สามารถใช้โหมดไร้สายได้นะครับ ต่อมาผมจะให้แฟนของผมตัดโฟมโปลอนนะครับ เป็นโฟมที่ใช้สำหรับการ mod คีย์บอร์ดโดยเฉพาะ โดยเราจะต้องตัดให้พอดีกับด้านหลังเคส เพื่อช่วยในการซับเสียงให้เสียงมันแน่นขึ้น หรือถ้าใครอยากใส่เป็นสำลีหรืออะไรเป็นนุ่มๆก็ได้นะครับ โดยผมจะมาใส่โฟมรองระหว่าง พี ซี บี กับ plate นะครับ ในการทำช่วง พี ซี บี ให้หาแผ่นรองเมาส์หรืออะไรมาลองนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว พี ซี บี เสียหายได้ That's my พี ซี บี you know พี ซี บี อันนี้ก็ plate มีความแกงๆ มันราคาพันกว่าบาทไง มันเลยดูโง่นะ อันนี้คือ พี ซี บี ที่จริงอ่ะมันจะต้อง mod เขาเรียกว่าอะไร mod เทปด้วยนะครับ คือเอาเทปมาติดด้านหลังหมดเลยอ่ะ เป็นแถบเป็นแถบตามสวิตช์นะครับ แต่คือผมไม่ได้ซื้อเทปมา เลยไม่น่าจะทำได้ ถ้าเสียงไม่เพราะค่อยไป mod เทป แต่ถ้าเสียงพอแล้วก็ไม่ต้อง mod มาครับผมแต่ผมจะอัปเดตสถานการณ์นะ ผมไม่อยากเอามาจากขาตั้งกล้องนะ ผมจะอธิบายเลย คือตอนนี้เรากำลังติดเขาเรียกว่าสติกเกอร์นะครับ ใส่ พี ซี บี เพื่อให้เสียงมันแน่นขึ้นนะ ตรงพวก Shift Space Bar อะไรเงี้ย เออ ตรงเนี้ย เออ แล้วก็มีตรง N ตรง Enter นะครับ แล้วก็ตรง Backspace หรือตรงลบนะครับ ตรงนี้ เอ้ย ไม่เห็นกล้องไม่เห็นตรงนี้ เออ นะ ต้องติดอีก หนึ่ง สอง สาม ที่นะครับ อีกหกคู่ เอ้ย อีกสามคู่หกตัวนะครับผม แล้วก็ติดเสร็จปุ๊บเราจะเอาโฟมรองนะครับ นี่อันนี้นะ เห็นปะเนี่ย นี่ โฟมตัวนี้รองระหว่าง พี ซี บี กับเพจจะเป็นประมาณนี้ ใช่ เสียงมันก็จะแน่นขึ้น จะมีโฟมแบบรองระหว่างสองอันนี้ครับ แล้วหลังจากเสร็จนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะมานั่ง lube สวิตช์อีกประมาณ หกสิบเอ็ด ตัว แต่ผม lube ไปแล้วประมาณ อ่า สิบ ตัวนะครับ นี่ต้องมานั่ง lube อีก นี่ผ่านมาแล้ว สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ เราเริ่มตอนเกือบเที่ยงคืนนะ โฟมนะครับ คือผมซื้อมาเป็นเขาเรียกว่าโฟม อ่า โปลอนเหรอ P P O R O N มั้งนะครับเนี่ยครับ เป็นโฟมสำหรับ mod นะครับ แต่คือผมอยากได้สองชั้นไง แล้วทีนี้ผมสั่งมาแค่ชุดเดียว ก็เลยใช้สำลีนะครับ คือมัน มันใช้สำลีได้นะครับ คือสามารถใช้สำลีได้ เพราะว่าเวลาฝรั่ง mod เขาก็ใช้สำลี หรือถ้าสมมติตัวแพงๆ ตัวดีๆหน่อย มันก็จะมีแบบโฟมแบบเนี้ยที่แบบตัดเป็นรูปทรงให้มาให้แบบชั้นสองชั้นเลยนะครับ แต่นี่ผมจะใช้เป็นสำลีหนึ่งชั้น แล้วก็เป็นไอ้โฟมนี้นะครับผม โฟมนี้ก็ความหนาประมาณนี้นะ โอเค ไปต่อ นี่ครับใส่โฟมเรียบร้อยแล้ว เสียงมันก็จะแน่นๆขึ้นนะ มันก็จะไม่โปร่งนะ ต่อมานะครับเราจะ lube stab นะครับ stab ก็คือตรงพวก spacebar เนี่ย เราจะใช้น้ำยา Permatex นะครับ Permatex จะเอาไว้ lube พวกเหล็กพวกนี้นะ lube เหล็กตรงนี้นะครับ คือ Permatex มันจะแบบเหมือนเหนียวเหนียวยืดยืดไอ้สองศูนย์ห้า จี มันจะเป็นประมาณเหมือนแบบแว็กแว็กผมผู้ชายครับ แต่มันจะเหลวกว่า ใช่ feel นั้นเลย โดย stab นะครับ เราก็ lube แบบนี้เลย ไม่ต้องเยอะ เนี่ยของผมเนี่ยเรียกเยอะเนี่ยต้องเอาออกอีกเนี่ย ซ้ายขวานะครับ นี่นี่นะ ประมาณนี้ ผมจะใส่ประมาณนี้นะ ถือว่าเยอะไปไหมปานกลางแล้วกันไม่ถือว่าเยอะนะครับ ส่วนตรงเขาเรียกว่าอะไรวะ ตรงเนี้ย ก็ทาเหมือนเหมือน lube สวิตช์เลย แต่ผมยังไม่ได้สอน lube สวิตช์ใช่ไหมเราสอนครับ ฝั่งนี้จะเป็นเกลียว ฝั่งนี้จะเป็นรู แล้วเราก็เอาฝั่งเนี่ย ตรงนี้ก็มีรูเหมือนกันเนี่ย เอาใส่เข้าไป ป๊าบ แล้วก็เอาเหล็กมาแหย่เข้าไปครับ แล้วก็ดังกลึก แล้วก็ อ๋อ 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 แบบนี้คือได้แล้ว ทำอีกฝั่งหนึ่ง ทำทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ห้าอัน แบบทำแบบเนี้ย ห้าอัน
ลูกแวะห้องพิมพ์เขียวให้พ่อหน่อยได้ไหม
หมดคนละทาง
โอ้ กูคือสัวแต่วะ
ความเดือดร้อนรุ่นใหม่
ให้มันโดนตรงขากับข้างบนนิดนึง
อุตสาหกรรมน่ะเหรอ
ตรงข้างบนแบบปลายๆหน่อยนะแค่นั้น
นี่ภาษาฟีเนียสรู้นะที่มี
แต่แบบไม่ต้องเยอะเท่านี้ เอาสักประมาณแบบ
ดาวเทียมตกใส่บ้านเรา
ตอนนี้เราก็ lube เขาเรียกว่า stem หรือ stabilizer นะครับ เรียบร้อยแล้ว ถ้าได้มันก็จะแบบ ยึกยืยขึ้นได้ ยึกยืยขึ้นได้ เออ ก็มี spacebar shift สองข้าง Enter แล้วก็ปุ่มลบก็คือ Backspace นะครับ อันนี้ก็ใส่โฟมเรียบร้อยแล้ว ใส่โฟมเรียบร้อย แล้วก็ ตัวนี้ผมก็จะใส่เป็นโฟมข้างในนะครับ เป็นสำลี แล้วก็เป็นโปลอนอีกอันหนึ่ง แล้วก็เจาะรูเป็นสวิตช์น่าจะต้องเจาะเพิ่ม เพราะว่ามันเล็กไป ต่อมาเป็นการ lube สวิตช์ ทั้งหมด หกสิบเอ็ด ปุ่ม แต่ผม lube ไปแล้ว สิบ กว่าปุ่ม น่าจะเหลือ ห้าสิบ ปุ่มนะครับ lube สวิตช์เป็นอะไรที่ปวดหลังที่สุดแล้ว มา การ lube นะครับ ง่ายๆเลย ทาสองทาง เหมือนผมเซียนไหมทุกคน ทุกคนว่าเหมือนผมเซียนไหม ผมเพิ่งทำคีย์บอร์ดตัวแรก แต่ผมแบบศึกษาดูมาเป็นแบบเดือนหนึ่งอะเออ แล้วก็ทาตรงนี้นะครับ ตรงกลมๆ อย่าให้โดนทองแดงนะครับ หรือจะโดนก็ได้ แต่อย่าโดนดีกว่า เขาบอกว่าอย่าโดนนะครับ เออ หลายช่องบอกว่าอย่าโดน เออ ผมก็ไปดูช่องอื่นมาไง เออ สองทางแบบนี้ ไม่ต้องเยอะนะครับ บางๆพอ แค่นี้ อันนี้คือแค่นี้เลย อันนี้คือต้องทาทั้งหมดสี่ด้านนะ ของผมเป็นสวิตช์ linear นะครับ ทาสี่ด้านนะ ฝั่งนี้ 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 ตรงนี้ แล้วก็ไอ้ ไอ้แท่งๆนี้นะครับ ทาด้วย ถ้าใครเป็นสวิตช์ tactile หรือ clicky นะครับ ทาแค่ซ้ายกับขวาพอนะ หน้าหลังไม่ต้องทา เพราะว่ามันจะหมดความเป็น clicky กับ tactile นะครับ คือสองจังหวะนะ ไอ้ linear คือจังหวะเดียวนะครับ แค่นี้เลย เหลืองๆคือแค่นี้ปุ๊บ ต่อมาเป็น top housing นะครับ top housing ที่จริง lube ก็ได้ไม่ lube ก็ได้นะ แต่ผมจะ lube นะครับเนี่ยอันนี้ เออ ผมจะ lube ดีกว่า เพราะว่าไหนๆก็ lube แล้วก็ lube ๆไปเถอะ ก็ทาเหมือนเดิมเลย ทาทั่วเลยครับ ซ้ายขวา หน้าหลังเลยเนี่ย ไม่ต้องเยอะนะครับ อย่าให้มันเห็นสีขาวนะ ใช่ อย่าให้มันเห็นสีขาวก็คือทาไปเลย ดูดิ ทาจนพู่กันเป๋หมดแล้วเนี่ย เออ ประมาณนี้ อุ้ย ดูดิ โอ้โห สีขาวเป็นก้อนเลยตรงนี้ ดูดีๆนะครับ เกลี่ยๆออกนะ ถ้าตรงไหนมันเยอะ อันนี้ก็เป็นก้อนเลย ผม ผมทาเยอะไง หลังจากนั้นเอาสปริง สปริงนี่วิธี lube ง่ายๆเลย คือเราเอาใส่ซอง ซองที่เป็นซิปล็อกหรืออะไรนะครับ ใส่เข้าไปในซองปุ๊บ แล้วก็หยดน้ำยานี้ ห้าหก หยด ต่อทั้งคีย์บอร์ดนะ ห้าหก หยดนะ ไม่ใช่แบบใช้สปริงอันเดียว แล้วหยอด ห้าหก หยดไม่ได้นะ ต้องเอาแบบ เยอะๆเลย แล้วหยอด ห้าหก หยดนะครับ ปุ๊บ เอามาวางเสร็จปุ๊บ ต่อไปก็เอา ตัวเขาเรียกว่าอะไร สวิตช์ stem เหรอ เรียกว่าอะไรไม่รู้เนี่ยตัวเนี้ย เอามาใส่ ปั๊บ แล้วก็ปิดด้วย housing นะครับ ปั๊บ ที่จริงปิดได้เลย แต่ของผมมีฟังก์ชันเสริมนะครับ เนี่ย ที่จริงมันปิดได้เลยนะ ของผมมีสิ่งที่เรียกว่าฟิล์มนะครับ ฟิล์มคือจะทำให้เสียงสวิตช์มันแน่นขึ้น option เยอะจริงๆ ทำคืนเดียวดูดิ ผมจะเสร็จตีไหนเนี่ยตอนเนี้ย นี่นะครับ เป็นฟิล์มนะ เดี๋ยวทำให้ดู เราจะเอาสิ่งที่เรียกว่าฟิล์มนะครับ ใส่เข้าไป เป็นเหมือนกรอบให้มันอะ ปั๊บ ไม่รู้นะกล้องนี่ แค่นี้เลย นี่นะครับ เห็นปะ แค่นี้เลย ใช่ แล้วก็ปิดด้วย housing ใส่ให้ถูกด้านนะ ผมพังมาสองอันแล้ว เห็นไอ้แง่งนี้ไหม เนี่ย เห็นไอ้แง่งนี้ไหม แง่ง แง่งเนี่ย ใส่ลงไปนะครับ ปึ๊บ ลองแบบกดหน่อย เฮ้ย กดได้แล้ว แกรก ไม่รู้กล้องได้ยินหรือเปล่า เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวมี test test พิมพ์แน่นอน นี่คือหนึ่งตัว เราต้องทำทั้งหมด หกสิบเอ็ด ตัว ไม่ต้องนอนกันแล้ววันนี้ นี่นะครับ แต่ลูปสปริงนะ ใส่สัก สี่ถึงหก หยดพอนะครับ ผมใส่สักห้าหยดแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่จริงมันต้องใส่สปริงเยอะกว่านี้นะ แล้วก็เขย่า ใช่ ประมาณนี้ ให้มันทั่วกัน แค่นี้เลย แล้วก็ออกมา วาง
มงคุ
โว้ ไอ้เหี้ย
เอามาหน้ามามาลงมา
อย่าโมงออกไป
ลงมาลงมาลงมา จัง เงี้ยว มองกล้องด้วย มองกล้องด้วยเหรอคะ อ๋อมองหน้าฉันเองจ้ะแบบมีปัญหา
นี่นะครับ ทำไปทั้งหมดกี่ปุ่มวะเนี่ย ผมขอนับก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม นี่เป็นเจ็ด สี่ ยี่สิบแปด มันไม่พอเนี่ย มันต้องอีกแถบหนึ่ง มันไม่พอว่ะทุกคนตอนนี้จะตีสามแล้วอ่ะ แต่ผมว่าผมน่าจะได้เอาเซตนี้ก่อนมั้งครับ แต่พรุ่งนี้ค่อยมาทำอีกเซตหนึ่งนะ เพราะว่ามัน มันค่ำแล้วพรุ่งนี้ผมมีงานต่อด้วย เอาว่าเดี๋ยวผมขอพักช่วงนี้แล้วกัน เดี๋ยวไปเจออีกทีพรุ่งนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะมานั่ง lube สวิตช์ต่อแล้วก็เดี๋ยวถ่ายอีกช่วงหนึ่งคือจะเอาสวิตช์ที่ lube แล้วเนี่ยมาใส่ อันนี้ เอ้ย ไม่ได้ดีว่ะ เดี๋ยวประกอบอันนี้ก่อนแล้วกัน ประกอบ พี ซี บี ก่อนกับโฟมไอ้อันนี้ก่อน นี่นะครับ วิธีการใส่นะครับ มีมีฟิล์มด้วยนะ โอ้โห บอกเลย ผมเอาจัดเต็ม แล้วมีคนถ้าเกิดมีคนถามว่าพี่มอสถ้าพี่จะทำขนาดนี้ทำไมพี่ไม่ซื้อแบบคีย์บอร์ดตัวเองแพงเลยครับ คือผมอยาก custom แบบทำเองทุกอย่างครับ แบบตอนแรกจะเลือกแบบ พี ซี บี เลือก plate เลือกอะไรเองหมดเลยเลือกโฟมอะไรเงี้ย เออแต่กลัวมันพังไงผมก็เลยแบบเอาตัวแบบกากๆก่อนสวิตช์แบบดีๆ ถูกๆก่อน สวิตช์นี้ปุ่มละแปดบาทเจ็ดแปดบาทเองครับ แต่เขาบอกว่าแบบดีมากเลยนะ มิลกี้อ่ะตัวฮิตเลยเพราะว่ามันแบบแบบดีมาก นี่ใส่ปุ๊บ ลองเลื่อนให้สีเหลืองมันตรงกับ เอ้ย ขยับได้ไหม ขยับได้ไหม ขยับได้แล้ว โอเค กดลงปุ๊บ แค่นี้เลย easy ใครที่ใส่ฟิล์มนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ เวลาจะใส่อ่ะ ใส่ลงไปเลยนะครับ อย่ากึกกึกกักนะ ไม่งั้นฟิล์มมันจะเด้งขึ้นมาเลยเว้ย นะ นี่ไง
อย่าไปเชื่อค่ะอย่าไปเชื่อเขา
ฟิล์มมันจะเด้งนะครับ ระวังนะ ผมแบบเด้งออกมาหลายรอบแล้ว แบบเด้งแบบเบี้ยวบ้างอะไรบ้าง เออ เรียบร้อย ต่อมาก็ ขอแนะนำสำหรับคนที่ใส่โฟม mod นะครับ ให้เจาะรูให้ตรงกับรูน็อตแล้วก็รูสวิตช์เปิดปิดนะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะไขน็อตไม่ได้ เพราะว่าโฟมมีความยืดหยุ่นสูงมาก ทำให้แบบน็อตแทบเจาะไม่ทะลุเลย ขั้นตอนต่อมาเป็นการใส่ stab แล้วก็สวิตช์ทั้งหมดนะครับ ซึ่งผมลืมถ่ายวิธีใส่ให้ดูต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ถ้าใครสังเกตนะครับจะเห็นว่าคีย์บอร์ดผมมันจะงอนิดนึงดูช่วงตรงกลางๆนะครับทรงเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดมันจะเหมือนจะงอขึ้นไปนะครับ ซึ่งผมได้รื้อคีย์บอร์ดออกมารอบหนึ่งเพราะว่าผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าตรงแบตเตอรี่มันเหมือนมีโฟมยางรองเอาไว้นะครับ ผมเลยต้องแกะโฟมยางนั้นออกแล้วก็ประกอบใหม่อีก เป็นยังไงครับผม คีย์บอร์ดใหม่ของผม อื้อหือ สวย เฮ้ย ผมลืมเปิดไฟให้ดู ผมเปิดไฟให้ดูนะ ผมว่าเปิดไฟมันจะไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะว่ามัน keycap มันไม่มีไฟลอดใต้ระหว่างไอ้ตัวหนังสือนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะ ที่จริงแสงไม่กระพริบนะครับ ผมเปลี่ยนโหมดดูแล้วกัน ที่จริงแสงไม่กระพริบนะ ทำให้แสงไม่กระพริบนะ มันกระพริบอะ แต่ที่จริงมันไม่กระพริบนะครับ นี่ อันนี้โหมดเวฟก็คือไปเรื่อยๆนะ แต่ผมว่าปิดไฟสวยกว่านะ มันดูเรียบหรูดี เปิดไฟไม่ค่อยเท่าไหร่ป่ะ ให้ฟังอีกรอบนึง